สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา พระราชทานสิ่งของแก่ประชาชนชาวตุรกีที่ประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหว เวลา 18:23 นาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังโรงเก็บอากาศยาน ฝูงบิน 601 กองบิน 6 กองทัพอากาศ เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร ในการพระราชทานสิ่งของต่างๆ แก่นางเซรับ แอร์ซอย เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนชาวตุรกีที่ประสบเหตุภัยพิบัติแผ่นดินไหวในสาธารณรัฐตุรกี ในการนี้มีพระดำรัสแก่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย แสดงความเสียพระทัยพร้อมพระราชทานกำลังใจแก่ประชาชนชาวตุรกีให้ผ่านพ้นเหตุภัยพิบัติและความสูญเสียครั้งนี้ จากนั้นทรงลำเลียงสิ่งของพระราชทานใส่ในตู้พาเลตร่วมกับกำลังพลจากหน่วยม้าทรงประจำพระองค์ กองพลทหารม้าที่2รักษาพระองค์ ซึ่งสิ่งของพระราชทานประกอบด้วย เครื่องปั่นไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีความจำเป็นในสถานการณ์ภัยพิบัติ ถุงนอนกันหนาวที่กันความหนาวเย็นได้ถึงอุณหภูมิติดลบ 5 องศาเซลเซียส อาหารแห้งมีทั้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ปลากระป๋อง และขนมที่สามารถรับประทานได้ทันที โดยกองทัพอากาศจะเป็นผู้ดำเนินการจัดส่งสิ่งของพระราชทานไปยังสาธารณรัฐตุรกี และจะรับคนไทยที่ประสงค์จะเดินทางกลับประเทศมาในเที่ยวบินขากลับด้วย สาธารณรัฐตุรกีเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่จังหวัดคารามันมารัส เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต ผู้บาดเจ็บ ผู้สูญหาย และผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเป็นจำนวนมาก ทั้งยังก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเรือน ทรัพย์สิน และโครงสร้างพื้นฐานเป็นวงกว้าง